สวัสดีจ้ามากินข้าวจ้ะเบิ่งอาหารยุคโควิดบุ๋มจ้ะกินง่ายๆน้ำพริกกะปิบุ๋มราดเลยจ้ะ ยุคนี้ราดหมดทุกอย่าง เอาน้ำพริกกะปิราดกับข้าวเลย ผักมีมะเขือ ถั่วพูผักกาดขาว เผ็ด ปลาทูทอดจ้ะ มาเด้อจ้ะมากินนำกัน ตอนนี้เครียดจ้ะ หมู่บ้านที่พ่อกับแม่อยู่อยู่นครพนมกำลังมีปัญหา เรื่องโควิดเนี่ยจ้ะ เป็นเพิ่มอีกแล้วจ้ะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่สอง ที่ต่อจากป้าบุ๋ม บอกเลยจ้ะ ว่าการจัดการแย่มากอสมก็ สำหรับบุ๋มนะ แย่มาก ดูแลห่วยมาก ให้ความรู้ประชาชนแย่มาก กักโต ให้เขากักโตแต่ว่า ปิดหมู่บ้านกักโตให้เขาไปหากันได้อะจ้ะ ไปกินอะไรด้วยกันได้ แต่บ่ให้กินเหล้า เนี่ย แทนที่สิให้เขาอยู่เฮือน แล้วกักตัวอะเวลาของไปส่งเขาหรือเอาของให้เขาเนี่ยให้เขาออกมาเอาเอง แทนที่ตัวเองจะเป็นคนถือเอาไปให้เขาอยู่บ้านบ่ให้เขาออกจากบ้านนะ เป็น อสม. คือจั่งบ่มีความรู้หยังเลยอะ ผู้ใหญ่บ้านก็คือกันจ้ะ ไอ้ที่เว้ามานี่ก็คือญาติบุ๋มทั้งหมดนะ ญาติกันทั้งหมู่บ้านจ้ะ ให้เขากักตัวอะ แต่ให้เขาออกจากบ้านได้อะ ซึ่งจริงๆ ค่ะ ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยไปๆ มาๆ น่ะ หมดบ้านเลยจ้ะ มันต่อๆ ต่อๆ กันไปนะ ตอนนี้ก็บ่ให้พ่อกับแม่ออกจากเฮือนจ้ะ อยู่แต่ในบ้าน โทรจับติดฟัง พ่อกับแม่บุ๋มก็ตรวจแล้วจ้ะ พวกหมอพยาบาลเขาลงไปตรวจ ตรวจหมู่บ้าน แต่ไม่ได้ตรวจทั้งหมด เหมือนสุ่มตรวจ ไม่เข้าใจ เป็นนำ อสม. จ้ะ คือบ่จดชื่อทุกคนไป หมอพยาบาลเขายังบอกว่าคือจดมาหน่อยแท้ อย่างกับครอบครัวบุ๋มนี่ พ่อกับแม่แล้วก็น้องชาย บัดลูกเมียมันผบ่จด ไม่ได้ตรวจ เว้ามาก็เครียดจ้ะ ไอ้ลำพังเฮาอยู่กรุงเทพฯ เฮาก็ระวังจะตายอยู่แล้ว อยู่บ้านต่างจังหวัดแฮ่งยังบ่ได้ฉีดวัคซีนจักคนเลย ในหมู่บ้านบุ๋มมันแปลกตั้งแต่ตรงที่ว่า คนบ่เป็นน่ะ ที่เขามาจากนอกพื้นที่เอาไปกักตัวนอกหมู่บ้าน แต่คนที่ใกล้ชิดคนเป็นเนี่ยจ้ะ อยู่กลางหมู่บ้านแล้วบ่เฝ้าเขา แต่ไปเฝ้าไอ้คนอยู่นอกหมู่บ้านที่เขาบ่เป็นน่ะ ยังบ่ฮู้ว่าเป็นบ่เป็นนะจ๊ะ คือเขาแค่มากักตัว มันตลกไหมล่ะ แล้วกลางคืนไอ้คนเนี้ย ก็แอบออกข้างนอก กินเหล้านะ มันสติบ่ค่อยดีเลยอะ ก็ออกไปข้างนอก หนีออกไปข้างนอก กลางเว็นก็ย่างลวงอยู่ ไปซื้อนั้นซื้อนี้ บ่มาเฝ้าเขาจ้ะ จนมันล่วงกลางเต็มตามหมู่บ้าน ตามบ้านนั้นบ้านนี้แล้วอะ อิ่มแล้วจ้ะบัดเนี้ย เว้าหลาย ขนาดเครียดๆ เด้อนี่ บ่เครียดจะขนาดเดียว กินหลายไป ถ้าเครียดนี่กินหลายกว่านี้จ้ะ เอ้ย ถ้าบ่เครียด อิ่มจ้ะ บุ๋มลาแค่นี้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ